สวัสดีครับพบกับผมประสงค์ก้อนเพชรนะครับในช่องพี่สงค์จ้านะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มแพะพี่สงค์จ้านะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาอัปเดตนะครับหลังจากที่น้ำนะครับขึ้นมาท่วมคอกแพะ เป็นรอบที่สองนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วตามผมไปเลยนะครับผม นี่นะครับตอนนี้ผมพามาอัปเดตสถานการณ์ครับหลังจากที่ น้ำนะครับขึ้นคอกแพะ ในรอบที่สองนะครับหลังจากที่แห้งไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อกี้เองนะครับ ผมจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือ บริเวณนะครับทางจะไปคอกแพะนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ น้ำขึ้นมาค่อนข้างจะสูงถึงพื้นดินที่ถมไว้นะครับ อันนี้คือหน้าคอกแพะนะครับ นี่นะครับคือหน้าคอกแพะคอกที่หนึ่งนะครับ อันนี้น้ำก็ขึ้นมานะครับ ตรงที่กินอาหารนะครับ แต่ก็ยังไม่สูง ท่วมหมดนะครับก็ยังมีที่กินได้บ้างนะครับ นี่ครับบางส่วนนี่ท่วมเกือบหมดแล้วนะครับตรงนี้ครับแต่ว่าก็ยังจะมี ที่สูงๆให้กินเป็นเนินนะครับเนินสูงๆให้กินนะครับ แล้วก็จะมีที่ไต่ขึ้นไปบนคอกนะครับ ไต่ขึ้นไปบนคอกนั่นน้ำไม่ท่วมนะครับเราจะทำสะพานไว้ให้แพะ วิ่งขึ้นไปนอนบนคอกนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ ลำบากครับหน้าฝนนะครับ ฝนรู้สึกว่าปีนี้ฝนจะตกชุกนะครับ แพะก็ออกมา ตอนมาหากินตอนฝนหยุดนะครับถ้าฝนยังตก เรื่อยๆก็เอาอาหารนะครับขึ้นไปขุน บนคอกนะครับ ขึ้นไปขุนบนคอกเลยนะครับช่วงนี้ต้องทนสกปรกกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคอกที่สองนะครับ นี่ครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่คอกแรกนะครับนี่คอกที่สองนะครับ อันนี้น้ำมานะครับ ขึ้น ถึงหน้ากระท่อมเลยนะครับนี่นะครับ นี่คือคอกแพะคอกที่สองนะครับ นี่นะครับท่วมหมดแล้วนะครับชั้นล่างนะครับนี่นะ ชั้นล่างท่วมหมดแล้วครับ นี่คือหน้ากระท่อมนะครับ หน้ากระท่อมน้ำก็ขึ้นมา ท่วมเลยนะครับถึงพื้นเลย อันนี้คือคอกแพะคอกที่สองนะครับ ข้างล่างคือใช้งานไม่ได้แล้วครับแพะก็ จะอยู่แต่ชั้นบนนะครับ คอกนี้ก็ขุนอาหารชั้นบนเหมือนกันนะครับ เพราะน้ำมาค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับ สองสามวันนี้น้ำมา จากน้ำฝนนะครับตกซ้ำฝนตกทุกวันนะครับค่อนข้างจะหนักด้วยนะครับ ภาพที่เห็นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ คอกแพะคอกที่สองนะฮะ แพะก็จะ อยู่ได้นะครับเฉพาะ ข้างบนนะครับก็ต้องทนเอาอาหารนะครับ ขึ้นไปขุนเอานะครับ แพะก็ลงมาไม่ได้นะครับตอนนี้นะฮะ นี่ครับ แพะลงมาไม่ได้เลยลงมาได้ถึงแค่ บันไดนะครับก็อยู่ได้แค่บันไดนะครับ นี่ก็อยู่ข้างบนนะครับ ก็น่าสงสารนะครับตอนนี้ครับแพะนะครับ นี่นะครับ ต้องทนไปก่อนจนกว่าน้ำจะยุบนะครับ หวังว่าอีกถ้าฝนไม่ตกหรือน้ำทางเขื่อนไม่ปล่อยมานะครับ ก็จะแห้ง น่าจะ หนึ่งสัปดาห์น่าจะแห้งอยู่นะครับอันนี้นะครับ หลังจากครั้งที่แล้วที่ท่วมก็แห้งมาแล้วนะครับแห้งได้ประมาณสองวันนะครับ แห้งได้ประมาณสองวันแพะกำลังจะลงมาเล่นข้างล่างได้แล้วก็ ตกมาอีกท่วมอีกนะครับอันนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดู ภาพสูงๆจากโดรนนะครับมาดูว่าสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณคอกแพะของผมฟาร์มแพะของผมจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรา ไปขึ้นบิน จากโดรนดูภาพสูงๆจากโดรนกันเลยนะครับตอนนี้นะฮะ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับผม